ราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมนะครับ จะเป็นอย่างไร ดวงความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ เรามาดูพื้นดวงนะครับ ในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราจะดูในรูปแบบจักรราศีทั้งหมด สิบสอง ใบด้วยกันนะครับ ให้ชาวราศีกรกฎตั้งจิตตั้งใจไปพร้อมๆกันนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็น ห้าถ้วย ตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่งกดุมะไพ่ขึ้นเป็น แปดถ้วย ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งซาชะไพ่ขึ้นเป็น หนึ่งถ้วย ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งพันธุไพ่ขึ้นเป็น สี่ไม้ ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งปุตตะไพ่ขึ้นเป็น The Magician ตำแหน่งที่หก ตำแหน่งอรินะครับ ไพ่ขึ้นเป็น The Star ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ตำแหน่งปัตตนิ ไพ่ขึ้นเป็น The Fool ตำแหน่งที่แปดนะครับ ตำแหน่งมรณะ ไพ่ขึ้นเป็น The High Priestess ตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งสุภะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น สิบไม้ ตำแหน่งที่สิบนะครับ ตำแหน่งกรรมะ ไพ่ขึ้นเป็น เก้าไม้ ตำแหน่งที่สิบเอ็ด ตำแหน่งลาภะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น The Hangman ตำแหน่งที่สิบสอง ตำแหน่งวินาศนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น สิบดาบ ในเรื่องของพลังงานของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมเนี่ย เอ่อ มันเป็นพลังงานของความคาดหวัง เออ เป็นพลังงานของการไขว่หาโอกาสนะ เป็นพลังงานของการคว้าโอกาสด้วยนะ มันเป็นพลังงานที่คุณต้องโฟกัสนะ ให้เห็นถึงการกระทำ เออ โฟกัสให้เห็นถึงการไขว่คว้า คุณมีศักยภาพที่โดดเด่น คุณมีศักยภาพที่เก่งนะ ในเรื่องของการกระทำต่างๆ ให้มันมาเกิดความสำเร็จนะครับ แต่ความโดดเด่นของคุณนั้นเนี่ย มันต้องมีความชัดเจนในตัวเองด้วย เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น ซะเหลือเกินในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งในตำแหน่งนะครับตัวตนนะ ตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็นห้าถ้วยเนี่ย มันมีการเลือกนะ เลือกทางใดทางหนึ่งว่าทางไหนถึงจะดีกับคุณจริงๆ และต้องไปต่อ เลือกต้องทำนะ หรือว่าวางแผนอะไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องทำโดยทันที มิฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายที่มันไม่ได้รับความสำเร็จหรือไม่รับสิ่งที่มันเกิดความก้าวหน้านั่นเองนะครับ ในตำแหน่งของคนรอบข้างพลังงานของศาสตร์ชะไพ่ขึ้นในเรื่องของหนึ่งถ้วย ในเรื่องของการได้รับโอกาสเออจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างนะ มาจากความสามารถของตัวคุณที่มีความโดดเด่นเนอะ มาจากศักยภาพที่คุณทำแล้วมันเกิดผลที่มันดีเกิดขึ้นนะครับ แล้วสิ่งนี้มันทำให้เป็นการต่อยอดให้คนรอบข้างคนใกล้ตัวเนี่ยคอยให้การสนับสนุนตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของศัตรูนะไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Star นะไพ่ขึ้น The Six ดาบ มีคนหวังเหมือนกันนะ มีคนคาดหวังกับตัวคุณเยอะ แต่ศัตรูเนี่ยถามว่าทำอะไรคุณได้ไหมเนี่ย ศัตรูเนี่ยไพ่ขึ้นปักเต็มหลังเลยนะ เหมือนมันเกิดขึ้นมาแล้วด้วยซ้ำไป มันมีความกังวลใจมากกว่าว่า เออ มันจะมีคนมา ทำร้ายใส่ร้ายคุณไหมเออมันมันเจอเรื่อง เจ็บช้ำน้ำใจมาเยอะนะกับคนเออกับเรื่องราวต่างๆนั้นศัตรูมันเหมือนมันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะมันมันจบไปแล้วนั้นคุณอย่าเอาความทุกข์มาเก็บให้มันซ้ำให้มันย้ำๆเดิมๆเนี่ยไม่ดีเพราะศัตรู มันทำอะไรคุณไม่ได้นะตอนนี้แล้วนะมันเหมือนมันผ่านมาแล้วและให้คุณก้าวเดินต่อไปมากกว่านะครับในเรื่องของศัตรู มาดูเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎนะครับสำหรับคนโสดนะ คนโสดในเดือนสิงหาคมนี้เป็นพลังงานโสดที่มีแอบมีความคาดหวังเยอะ <laughs> อยากจะให้ความรักมันเหมือนดั่งฝันเออดั่งเทพนิยายนะมันมีความคิดเยอะเหมือนกันกับสิ่งที่มันผ่านมามีความคิดเยอะเหมือนกันที่มันเจ็บช้ำน้ำใจมันถูกแทงข้างหลังมันถูกความไว้ไว้ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในความรักนะเออมันเป็นการที่ต้องค่อยที่จะแสวงหานะรักแท้ไพ่ขึ้นตำแหน่งของปัตตานีไพ่ขึ้นเป็น The Fool นะคือในเรื่องของการที่มันเหมือนพยายามปรับทำความเข้าใจตัวเองนะแล้วก็เหมือนพยายามหาความรักที่คู่ควรกับตัวคุณโดยไปถึงในตำแหน่งของปุตตะรักข้างใหม่ไพ่ขึ้น The Magician หาความรักที่เพียบพร้อมนะครับแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎนะครับมีเกณฑ์พบรักเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสถามว่าคนเข้ามามีแต่ว่ามันเหมือนยังมีความเลือกเยอะอยู่เออหาคนที่เพียบพร้อมหาคนที่ใช่มันจึงทำให้คุณมีโอกาสที่จะหันซ้ายมองขวาหันซ้ายมองขวาตลอดเวลานะไม่รู้จะเลือกทางไหนดีเหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องของความรักคนมีคู่นะครับเอ่อคนมีคู่ไพ่ขึ้นพลังงานของตัวตนของตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความกังวลนะมันกังวลเรื่องอนาคตอืมมันกังวลเรื่องว่ามันจะเฮ้ยจะทำยังไงดีให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะมันก็พยายามคุณเองก็พยายามจะหาทุกวิถีทางเหมือนกันนะเพื่อที่จะรักษาใจของคู่นะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะรวมไปถึงคู่ของตัวคุณไพ่ขึ้น The Fool ไพ่ขึ้น The High Priestess เขามีความลับบางอย่างที่ไม่บอกคุณเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องชีวิตเป็นเรื่องของความทุกข์ของตัวเขาที่เขาแบกรับเอาไว้เป็นเรื่องของหนี้สินก็ได้เป็นเรื่องของการกระทำบางอย่างที่มันเหมือนถ้าบอกไปแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือเขามองว่าคุณมีความทุกข์อะไรบางอย่างอยู่แล้วแล้วเขาก็ ไม่รู้จะพูดไปเพื่ออะไรอ่ะเออมันเหมือนเหมือนว่าพูดแล้วมันเหมือนจะเป็นการสร้างความทุกข์ให้คุณมาแบกรับกับเขาอีกมันเหมือนมันถึงเวลาที่มันเหมือนพูดอะไรกันไม่ได้หมดทั้งหมดอ่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนต้องเอ่อให้กำลังใจกันมากกว่าซึ่งกันและกันด้วยซ้ำไปนะครับแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์รักหวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือจริงๆความรักมันมีด้วยกันอยู่แล้วเพราะมันมีความแบบ รักกันอะเออมันมีความรักกันที่มันเหมือนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมากกว่านะเป็นรักที่บอกได้ว่าเหมือนกับว่ามันมีความห่างไกลอยู่ เหมือนกันนะเออหากใครแบบอยู่ห่างไกลกันเนี่ยก็เออคอมเมนต์บอกหน่อยนะเออคือมันมีมันมีได้หลายประเด็นคือมันห่างทั้งกายห่างทั้งใจอ่ะบางทีมันห่างใจที่มันไม่ได้เป็นหมดรักอ่ะแต่มันห่างใจด้วยความที่มันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงกับคนรักมากกว่าเออเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นแบบนี้มันเหมือนมีความเป็นห่วงเป็นใยที่อยากจะช่วยแก้ไขอยากช่วยจัดการมาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะคนที่กำลังหางานในช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการ หาโอกาสนะเป็นเรื่องการรอคอยด้วยนะเพราะว่ามันเหมือนเจอเรื่องของความผิดหวังมาเยอะเหมือนกันสำหรับคนที่กำลังหางานมันมีแต่ความคาดหวังมีแต่ความเจ็บมาเยอะในไพ่ขึ้นสิบดาบมันเจ็บมาเยอะมันรอคอยสิ่งที่ไปสมัครมานะมันเหมือนคือผิดพลาดซ้ำๆทำให้คุณรู้สึกแบบมันแบกรับอะไพ่ขึ้นสิบดาบนะตำแหน่งของกรรมะไพ่ขึ้นเป็นเก้า เก้าไม้เออสิบไม้นะแล้วก็สิบแล้วก็เก้าไม้เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการแบกรับบ่งบอกเรื่องของการที่คุณผิดพลาดมาเยอะแล้วคุณก็พยายามจะค่อยๆจัดการพยายามที่จะ ดูซิว่าเอ้ยสิ่งไหนที่คุณชอบเออสิ่งไหนที่คุณทำได้บ้างสิ่งไหนที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จบ้างมันต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็นำมาปรับมามาใช้และรวมไปถึงการสร้างพลังใจให้มีไฟที่จะต่อสู้ต่อให้ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของ สภาพแวดล้อมคนรอบข้างเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งถ้วยเออคนรอบข้างคอยหยิบยื่นช่วยเหลือนะไม่ต้องกลัวนะในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยคนรอบข้างช่วยเหลือดีมากๆไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการหยิบยื่นโอกาสการให้ความรู้สึกการให้เอ่อสิ่งดีๆนะตอบแทนเรื่องของสิ่งดีที่คุณก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากนะบางทีบางอย่างเนี่ยคนรอบข้างนี่แหละจะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีหรือได้รับความสำเร็จที่ดีด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นสิบดาบไพ่ขึ้นเป็น The Star สิ่งที่คาดหวังบางทีมันทำไม่ได้แบบเต็มร้อยหรือมันมีแต่ความกลัวความกังวลจนเกินไปนะคือไม่มีอะไรที่มันแย่ไปกว่านี้แล้วแหละนะมันไปสุดแล้วสิบดาบคือมันไม่มีอะไรที่มันหนักไปกว่านี้แล้วคุณผ่านเรื่องแย่ๆมาแล้วนะจง ปล่อยใจเออในเรื่องความที่ ทุกข์ไม่สบายใจหรือว่าเอ่อความกลัวความกังวลต่างๆเนี่ยก็ต้องปล่อยวางไปบ้างและเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ๆจะดีกว่าเพื่อจะให้ไม่เกิดปัญหาที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นอีกนั่นเองนะครับแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎนะครับมีเกณฑ์ได้งานอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะมีได้งานมีนะไม่ใช่ไม่มีแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณต้องสู้ต่อทำต่อเอาทุกความสามารถศักยภาพตัวคุณที่มีเนี่ยทำให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่มีงานนะเราจะดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะครับแล้วก็คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะเอ่อในเรื่องของงานในช่วงนี้เป็นช่วงของการแบกรับกับภาระหลายๆอย่างเหมือนกันนะคือในคนที่ทำงานประจำในช่วงนี้มันเป็นช่วงภาวะของคนรอบข้างที่เหมือนเอาภาระมาให้กับตัวคุณมากกว่าให้ช่วยเหลือให้สนับสนุนให้ทำงานอย่างเช่นเพื่อนร่วมงานเนี่ยคือก็แบบ โอเคเอางานนี้ไปช่วยหน่อยนะเหมือนมีการ กินแรงกันอะ <laughs> ต้องใช้คำว่ากินแรงกันนิดนึงเหมือนกัน แล้วคุณก็รู้สึกเบื่อ บางทีก็ไปเสพไม่ได้ เพราะว่าคนนั้นเขาเป็น เอ่อ เขา แบบโยนงานให้คุณแล้วเขาก็หายไป เขาก็หยุดไป หรือว่าคุณไม่สามารถจะพูดอะไรได้เยอะ มันเหมือนมีพลังงานของสิ่งที่แบบ พูดไม่ได้นะ มันเหมือนว่าเขาก็มีแบบหน้าที่ตำแหน่งของเขา แล้วคุณก็ไม่สามารถจะไป มีปากมีเสียงได้เยอะอะ เออ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอยู่ด้วยเช่นกันนะ รวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้เป็นช่วงของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆ ในเรื่องของธุรกิจที่ทำมันเหมือนจะต้องลงมือลงแรงเองนะ แล้วก็คอยจัดการแก้ไขปัญหา มันต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะ รวมไปถึงเรื่องของหุ้นส่วนด้วยนะ หุ้นส่วนมีเรื่องของพลังงานของ เอ่อ การต้องคุยกันให้ชัดเจน มันมีความที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยช่วยเหลือมากนัก อืม มันต้องมีการเรียกประชุมกันบ่อยๆ เออ เรียกประชุมกันให้ เป็นในเรื่องของการที่มันหาทางแก้ไขร่วมกันดีกว่า อย่าทำ อย่าแบกรับอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย มันก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ทั้งหมดหรอก มันมีโอกาสผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของหัวหน้างานสำหรับที่ทำงานประจำเนี่ยนะ หัวหน้างานไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของ เอ่อ การให้งาน ให้งานเพิ่มนะ เรารวมไปถึงการที่มันเหมือน หัวหน้างานมองแต่เรื่องของความสำเร็จอ่ะ อืม มองแต่เรื่องของตัวเลขนะ มองแต่เรื่องของเอกสาร แต่ไม่มองถึงแรงของคนทำงาน มันจึงทำให้มันเกิดความโอเวอร์โหลดในเรื่องของงานที่รู้สึกแบบ เออ มันเจอแต่เรื่อง ซ้ำๆซากๆอยู่ตลอดเวลา เจอเรื่องความอึดอัดใจนะ ไม่มีการผ่อนคลายจิตใจเลย หัวหน้างานก็มองแต่แบบเออ จะต้องได้แบบนี้ ต้องได้ตัวเลขเท่านี้นะ มันทำให้คุณรู้สึกอัดซะเหลือเกินในช่วงนี้เหมือนกันนะ มาดูในเรื่องของลูกน้องนะ เออ ลูกน้องเป็นอย่างไรนะ ลูกน้องเราดูทั้งทำงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวนะ คือสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ย เอ่อ หากใครมีลูกน้อง หากใครหน้าที่ตำแหน่งสูงๆเนี่ย เออ มีลูกน้องเนี่ยก็ดูได้นะ เออ ในเรื่องของลูกน้องเนี่ย ไพ่คือ The Magician นะ เออ ตำแหน่งของปุตตะเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความเก่ง เออ มีความเก่ง มีความ เอ่อ ความรู้ความสามารถดี แต่ก็ มันก็แอบมีความอัตรานิดนึงเหมือนกันนะ เออ มันก็ต้องมีการควบคุมให้ดีเหมือนกันในเรื่องของลูกน้อง บางทีเขาก็ไม่ค่อยฟังใคร ไพ่คือ The Hangman เนี่ยคือไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ เพราะเขาถือว่าเขาเก่ง เออ เขาถือว่าเขาทำได้ เขาถือว่าเขาสามารถจัดการไปได้ นั้นคุณก็ เอ่อ เวลาจะสั่งการ เวลาจะพูดอะไรเนี่ย มันก็ต้องด้วยตามหลักเหตุและผลด้วย ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ robot อะ สั่งปา สั่งมาทำไปอะ แต่สั่งมาต้องมีเหตุผลเนี่ย มันจึงทำให้ทำงานร่วมกันง่ายกับลูกน้องของคุณในพวกช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของอุปสรรคนะครับ ไปคือในเรื่องปัญหาที่มันเป็นเรื่องของเอกสารนะ อุปสรรคเป็นเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นค้างคาตั้งแต่อดีตนะ ต้องมานั่งแก้ไขในปัจจุบัน และหากคุณไม่แก้ไม่ทำมัวแต่คิดเยอะคิดมากเนี่ย มันทำให้ไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลยเนี่ย ปัญหาก็จะพอกพูนมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขอุปสรรคจุดตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎนะครับ มีเกณฑ์งานเติบโตอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ งานมีโอกาสเติบโตนะ แต่มันเติบโตด้วยความที่มันต้องฝ่าฟัน มันต้องจัดการ มันต้องต่อสู้ เพื่อจะให้รับได้รับความสำเร็จนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของการเงินนะครับเอ่อการเงินเป็นอย่างไรนะการเงินในช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต้องขยันขันแข็งหน่อยนะเงินก็มีแต่ว่ามันเหมือนใช้จ่ายออกไปเยอะนะมันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจเหมือนกันว่าเออมันจะชักหน้าไม่ถึงหลังหรือเปล่าในช่วงเดือนนี้นะมันก็ค่อนข้างที่จะต้องมีเรื่องของการเดินทางนะมีเรื่องของรายจ่ายที่มันออกไปเหมือนเทเหมือน คล้ายๆแบบเอาน้ำไปเททิ้งเอาเอาเอาเงินไปเททิ้งอะเทน้ำเทท่าเลยอย่างนั้นเลยนะคือมันไปเทเต็มไปหมดเลยอะมันเหมือนมีเรื่องรายจ่ายออกมามันมาพร้อมกับเรื่องงานที่มันต้องจ่ายออกไปทำให้คุณรู้สึกว่าหนี้สินที่ค้างเติ่งตรงนี้มันเหมือนเดือนนี้มันยังจ่ายไม่ค่อยได้แบบเต็มที่อะมันเหมือนต้องผ่อนกันไปก่อนนะเออมันเหมือนต้องค่อยๆเป็นค่อยไปก่อนมันจึงทำให้คุณรู้สึกลำบากใจในเรื่องของการเงินอยู่ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์เงินไม่ขาดมือนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออในช่วงนี้ก็ต้องค่อยๆประคับประคองการเงินให้มันค่อยๆเป็นค่อยไปก่อนแล้วก็ดูเรื่องของรายจ่ายรายรับของตัวคุณให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภในตำแหน่งของลาภะไพ่ขึ้นเป็น The Hangman นะไพ่ขึ้นในเรื่องของหัวกลับเนี่ยเออเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ต้องรอไปก่อน
ดังนั้นชาวราศีกรกฎ มีเกณฑ์รับเงินก้อนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่อย่าเพิ่งเสียใจก็แล้วกันเดี๋ยวผม แถมตัวเลขให้ก็แล้วกันนะเออลองดูว่าเลขไหน ถูกชะตานะเป็นการเสริมโชคลาภให้ตัวคุณก็แล้วกันนะครับ สำหรับเลขเด็ดในเดือนสิงหาคมนะครับจะเป็นเลขอะไรนะให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาประสิทธิ์ผ่านไพ่ตัวเลขนี้ให้บังเกิดโชคลาภแด่ผู้มารับชมด้วยเทินนะมาดูกันว่าเลขในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเลขอะไรนะครับ ให้ขึ้นเลขสี่ ให้ขึ้นเลขหนึ่ง ให้ขึ้นเลขหก ให้ขึ้นเลขสอง ให้ขึ้นเลขแปด ให้ขึ้นเลขเจ็ดนะครับได้ตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับก็แล้วแต่ดวงของแต่ละบุคคลนะครับสามารถจับตัวเลขทิศทางไหนก็ได้นะครับ เจอเลขไหนรู้สึกว่าใช่เจอเลขไหนรู้สึกว่าถูกชะตานะครับเลือกเลขไปนะขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนถูกหวยขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภกลับไปกันทุกคนนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรนะสุขภาพช่วงนี้เป็นช่วงที่คิดเยอะคิดมากระวังเกี่ยวกับไมเกรนนะปวดหัวหรือการเดินทางนะระวังเรื่องของอาหารการกินต่างๆหรือความเหนื่อยล้าของร่างกายบางทีมันนอนไม่ค่อยหลับบางทีมันปวดหลังปวดตัวตลอดเวลามันทำงานหนักๆอ่ะมันแบกของเออใครแบกของบ่อยๆหรือใครใครเดินขึ้นเดินลงบ่อยๆใครเดินทางมากๆเนี่ยยิ่งต้องระวังร่างกายให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของตัวคุณมันไม่สมบูรณ์พร้อมที่จะไปทำงานนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ในเดือนสิงหาคมนะ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นนรสิงห์นะครับ ระวังความถือดีนะของตัวเองในเรื่องของการกระทำในช่วงนี้นะ มันเหมือนเจอเรื่องของความทุกข์เยอะ มันทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ มันมีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึก สำเร็จได้เลย หรือว่าเจอเรื่องหลายๆอย่างที่มันเข้ามาเนี่ย บางสิ่งบางอย่างมันต้องเปิดใจบ้าง เออ เปิดใจเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จ เปิดใจเพื่อจะรับฟังคนอื่น เปิดใจที่จะแก้ไขปัญหานะ บางทีปัญหาบางปัญหามันอาจจะเป็นเหมือนกับ เส้นผมที่บังภูเขานะ ทุกอย่างมันเหมือนกันที่ค่อยๆจะแก้ไขในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ มันเป็นเรื่องที่คุณสามารถจะทำได้นะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระตรีมูรตินะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความระวังในเรื่องของ ใจตัวคุณนี่แหละนะ เออ ระวังเรื่องใจในเรื่องของการยอมรับความเป็นจริงนะ คือใจที่ไม่ยอมรับความเป็นจริง ใจที่ไม่ปล่อยวางในเรื่องอดีตนะ มันมีผลกระทบนะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของการมองคนนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ การกระทำต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย หากคุณยอมรับความเป็นจริงได้ คุณก็จะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องต่างๆได้ หรือสามารถโฟกัสในเรื่องปัญหาและแก้ไขได้ทันทีด้วยเช่นกันนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของมแสวตานะ ไพ่ขึ้นระวังในเรื่องของความเชื่อใจคนนะ บางทีมันเหมือน เอ่อ มันเจอเรื่องประสบการณ์แย่ๆมาเนี่ยไพ่ขึ้นสิบดาบด้วย มันเจอเรื่องสิ่งแย่ๆในอดีต มันทำให้คุณไม่ค่อยเชื่อใจใครเลยเนี่ย มันทำให้การที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หรือคนที่หวังดีกับคุณเนี่ย มันก็จะไม่อยากให้ใครช่วยเลย มันจึงทำให้มันตัดในเรื่องโอกาสที่จะรับการช่วยเหลือออกไป อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อพันไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรตินะโอ้ไพ่พระตรีมูรติขึ้นมาสองใบเลยนะพลังงานของพระตรีมูรติบ่งบอกในเรื่องของความสมหวังในความสำเร็จนะครับหรือสิ่งที่คุณหวังคุณสำเร็จนะให้คุณตั้งใจอย่างเต็มที่นะคุณมีครูบาอาจารย์คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาที่ดีนะแนะนำให้คุณไปไหว้นะครับพระตรีมูรติเนี่ยที่เซ็นทรัลเวิลด์นะให้ท่านปกปักรักษาหรือประทานพรในเรื่องของความรักความสมหวังความสำเร็จหรือคุณมีเป้าหมายอะไรอยากจะทำอะไรให้เกิดความสำเร็จก็สามารถไปขอพรกับท่านได้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความซื่อสัตย์นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการรักษาสัจจะรักษาคำพูดนะไม่ว่าจะทำอะไรกับใครก็ตามหากคุณมีสัจจะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานได้แนะนำให้คุณไปไหว้เทพเจ้ากวนอูนะที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานนะให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะครับในเรื่องของการได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการทำงานให้การทำงานคุณมีความก้าวหน้ามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงนี้มันเจอเรื่องของความลำบากใจเจอเรื่องของความทุกข์ใจอยู่หลากหลายอย่างนะเออมันเจอเรื่องความคาดหวังเจอเรื่องความทุกข์ที่ถูกทิ่มแทงอะไรต่างๆมันเป็นความกังวลใจนะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ยอยากจะฝากคำสอนของบรมครูสูงสุดของผมที่ผมศรัทธานั่นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ว่า กายเยนะสังวโรสาธุการสำรวมทางกายเป็นการดีนะการสำรวมทั้งกายและตัวคุณนะทำกายของคุณให้ดีในเรื่องของการกระทำในเรื่องของคำพูดก็ได้นะในเรื่องของสิ่งที่มันมาจากใจตัวคุณที่หากคุณคิดดีทำดีพูดดีกับผู้คนเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ใกล้คุณก็จะมีความนิยมชมชอบนะทำให้คุณมีความเสน่ห์เออคุณมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นกับผู้คนคนรอบข้างและไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำมันก็จะประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ